สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่อง Destiny Dog เราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีมังกร โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจสนับสนุนช่องของเราต่อไป และช่องของเราเนี่ยก็จะแบ่งราศีโดยยึดหลักตามแบบตะวันตกนะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆเคยใช้หลักการแบ่งราศีแบบไทยมาก่อนแล้วรู้สึกว่ามันก็ตรงดีเนี่ย ก็ขอให้ยึดแบบเดิมๆไปได้เลยเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะ มาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาคนราศีมังกรในเดือนนี้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะ ตัวคุณในเดือนนี้จะมีโอกาสบางอย่างหยิบยื่นเข้ามา ซึ่งมันก็จะโดดเด่นในเรื่องการเงินนะครับเนี่ย มันก็นำพาความผ่อนคลายความสบายใจให้กับตัวคุณนะ สามารถเห็นถึงเป้าหมายที่ดีในอนาคตข้างหน้าได้ แต่คุณก็ยังไม่ประมาทเปิดใจกับสิ่งนั้นนะครับ คุณยังระมัดระวังในการตัดสินใจตรงจุดนี้อยู่อะ เมื่อก่อนเนี่ย เคยมีคนที่เดินทางแยกตัวออกไปจากคุณนะ หรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองอะที่แยกออกมาจากบางสิ่งก็ได้อะ แม้จะต้องมาอยู่ตัวคนเดียว แต่ว่าพวกคุณก็มีความสุขดีในจุดที่เป็นอยู่ตรงนี้นะครับ หรือบางทีนะ คนที่เคยออกจากตัวคุณไปแล้วอ่ะ เขาก็อาจจะไปเจอกับสิ่งที่ดีทางเรื่องการงานการเงินต่างๆนะ จากนั้นเขาก็เลยย้อนกลับมามอบโอกาสให้กับคุณอยู่ก็ได้นะครับเนี่ย หากเป็นเรื่องความรักอ่ะ ก็อาจจะมีคนที่เคยแยกจากตัวคุณไปนะ และเขาก็ย้อนกลับมาหาคุณได้เช่นกันนะครับ ตัวคุณอาจจะรู้สึกถึงอิสระในชีวิต สามารถเลือกเดินหน้าทำสิ่งต่างๆตามใจตัวเอง หรืออีกในหนึ่งก็คือ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณตรงนี้อ่ะ มันไม่มีอะไรที่จะสามารถบีบบังคับให้คุณเลือกเดินหน้าในสิ่งต่างๆได้ว่าคุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะครับ ที่จะรับหรือปฏิเสธกับมันไปก่อนเนี่ย เพราะว่าตัวคุณอ่ะก็มีเป้าหมายที่ตั้งมั่น ยึดมั่นเอาไว้ในใจอยู่แล้วนะ ว่าจะเดินหน้าทำไปในทางไหนเนี่ย สถานการณ์ในช่วงนี้มันเลยดูหยุดนิ่งนะ เพราะว่าคุณจะไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่เดินหน้าเข้ามา รวมไปถึงมีการวางเฉยกับข้อเสนอที่คนอื่นเขามอบมาให้คุณด้วยอ่ะ ด้วยความที่ตัวคุณเองอ่ะก็มีภาระความรับผิดชอบบางอย่างที่ตั้งมั่นอยากจะเดินหน้าทำกับมันให้ดีที่สุดในตอนนี้เอาไว้อะครับ ซึ่งเนี่ยก็เป็นตัวฉุดคุณเอาไว้นะ ทำให้ยังไม่เลือกกระโจนเข้าไปหาโอกาสใหม่ๆตรงนั้นก็ได้นะครับเนี่ย ตอนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่คุณชั่งใจอยู่อะมองดูกับสถานการณ์ที่เข้ามาในช่วงนี้ไปก่อนนะครับ อืม นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องการงานดูบ้างครับ อืม หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยใบแรกเป็นไพ่อัศวินไม้เท้านะ เหมือนกับว่ามันจะเริ่มมีจังหวะให้เดินหน้าทุ่มเทกับเรื่องการงานค่อนข้างเยอะมากอะแต่ทีเนี้ยจะเห็นได้ว่ามันมีไพ่เก้าไม้เท้ามา แสดงว่าคุณอะยังคงต้องอยู่ในมุมของตัวเองอยู่นะ เหมือนกับที่บอกเอาไว้ครับว่ามันมีงานใหม่ๆเข้ามา แต่คุณก็ยังไม่สามารถเปิดรับกับโอกาสงานตรงนั้นได้ เพราะว่าตัวคุณเองอะก็มีงานที่ต้องรับผิดชอบทำมุ่งหน้ามุ่งเน้นกับตรงจุดนี้อยู่เหมือนกันไง เนี่ยแล้วก็เป็นไพ่สิบดาบอะ ลึกๆอะคุณก็เสียดายกับโอกาสทางการงานที่พลาดตรงนี้ไปเหมือนกันนะครับเนี่ย ช่วงนี้มันจึงเป็นช่วงของการรอคอยรอจังหวะจับจ้องมองมันอยู่อะ แล้วก็รอในจังหวะเวลาที่เหมาะสมไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ความสำเร็จนะ ตรงนี้บ่งบอกว่าวิธีการงานของคุณนะมันก็ดูดีเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรอ่ะแถมมีความสำเร็จมั่นคงที่ดีด้วยในงานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรมากนะถ้าหากว่าโอกาสการงานใหม่ๆเนี่ยคุณไม่สามารถเดินหน้าทำกับมันได้เนี่ย หากจังหวะมันไม่ใช่จริงๆอ่ะคุณก็ไม่ควรจะไปคิดแล้วก็เสียดายอะไรกับมันเท่าไหร่นะ เพราะว่าวิถีชีวิตการงานของคุณน่ะมันก็ยังคงมีสิ่งที่ดีอยู่หรืออีกแง่หนึ่งไอ้การเฝ้ารอคอยรอจังหวะแห่งการงานในจุดเนี้ย สุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะพบกับความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการก็ได้เช่นกันนะครับ อืม ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยใบแรกเป็นไพ่เก้าดาบนะ ดูเหมือนว่าคุณจะต้องคิดมากกังวลกับเรื่องการเงินที่เข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะโอกาสทางการเงินมันจะมีเข้ามาหาคุณนะแต่เหมือนกับว่าคุณไม่สามารถเดินหน้าดำเนินการกับมันได้อย่างเต็มที่ไง เนี่ยเก้าดาบกับสามดาบคุณก็รู้สึกเสียดายเสียใจกับโอกาสทางการเงินตรงนี้เหมือนกันแหละแต่ว่าหกไม้เท้าอ่ะบ่งบอกว่าชีวิตทางการเงินของคุณเนี่ยมันก็ไม่เดือดร้อนมีปัญหาอะไรมากนะคุณก็สามารถมีความสุขมีชีวิตได้อย่างเรื่อยๆชิวๆสบายๆตรงนี้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ เนี่ยบวกกับเรื่องที่ว่าคุณมีภาระหน้าที่ที่คุณต้องเดินหน้าจัดการทำกับมันอยู่ตรงนี้อยู่นะคุณก็เลยยังไม่สามารถเลือกที่จะไปทำอะไรกับตรงจุดนี้ได้อะแต่ในใจลึกๆคุณก็มีความกังวลเสียดายกับมันเหมือนกันนะ แล้วก็ไพ่หกดาบเนี่ยสุดท้ายแล้วหนทางชีวิตแต่ละคนเนี่ยมันก็เดินหน้ากันต่อไปอ่ะคุณก็ไปตามทางของคุณส่วนโอกาสที่เข้ามาที่คุณไม่ได้คว้าไว้เนี่ยมันก็เดินหน้าหลุดลอยออกไปตามทางของมันนะครับ เนี่ยถ้าหากว่าคุณก็มีสิ่งที่ดีอยู่ที่คุณต้องทำกับมันตรงจุดนี้อยู่เดิมๆเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องขวนขวายรีบร้อนเร่งรีบหาอะไรในชีวิตนะแต่ถ้าหากว่าสิ่งเดิมๆที่คุณมีอยู่เนี่ยมันไม่ได้ดีมากอย่างที่คุณต้องการน่ะนี่ก็อาจจะเป็นโอกาสจังหวะดีๆในชีวิตของคุณแล้วก็ได้อะที่จะออกจากตรงจุดนี้แล้วก็เดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆทางด้านการเงินก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ไว้ยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็มาสนับสนุนให้คุณนะแสดงออกแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณเชื่อแล้วก็เป็นจริงๆทางด้านการเงินนะ หากคุณมีสิ่งที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ไม่สะดวกใจกับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีก็ตามอ่ะ คุณก็ไม่ควรไปเสียดายอะไรกับมันมากนะเชื่อมั่นในตัวตนของคุณแล้วก็สิ่งที่คุณมีอยู่ตรงจุดนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็เช่นกันนะถ้าหากว่าโอกาสใหม่ๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าจริงๆอ่ะคุณก็ไม่ควรไปเสียดายกับสิ่งเก่าๆอ่ะออกเดินทางเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะ ทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างนะครับให้กับคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันแล้วแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะครับ หน้าไพ่คนโสดที่มีคนคุยเนี่ยใบแรกเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะเหมือนกับว่าความรักในช่วงนี้มันอาจจะดูหยุดนิ่งไม่มีการเดินหน้าดำเนินการอะไรที่มันมีความชัดเจนอย่างที่คุณต้องการแล้วก็นึกคิดใฝ่ฝันเอาไว้ได้อะ แล้วก็ไพ่หกไม้เท้ากับไพ่เก้าถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าพวกคุณก็มีความสุขสบายใจกันดีตรงจุดนี้นะไม่มีความร้อนเนื้อร้อนใจในการทำอะไรทางความรักอะแม้สถานการณ์จะหยุดนิ่งไปบ้างอะแต่คุณก็มีอะไรให้ทำมีชีวิตที่ต้องเดินหน้าดำเนินการของตัวเองกันอยู่นะแล้วก็ไม่คิดว่าตรงจุดเนี้ยที่เป็นอยู่มันมีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขด้วยอะ แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของคนคนเดียวนะที่เดินหน้าใช้ชีวิตตามใจตัวเองมากเกินไปอ่ะส่วนตัวอีกคนนึงอ่ะเขาอาจจะอดทนรอดูรอจังหวะทางความรักอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะครับเนี่ย แล้วไพ่จบก็เป็นไพ่จัดเมนนะก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับว่าสุดท้ายแล้วน่ะ สถานการณ์ที่มันนิ่งๆกันไปตรงนี้อ่ะมันจะมีการรื้อฟื้นหวนคืนกลับมาเป็นความรักที่ดีมีความสุขสดชื่นได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการอ่านในแง่บวกนะแต่ถ้าหากมองในแง่ลบอ่ะบางทีอ่ะการที่คนคนหนึ่งอ่ะใช้ชีวิตอย่างสบายๆเรื่อยๆชิวๆแล้วก็ออกจากเจ้าชู้สักหน่อยหนึ่งอ่ะไปคบหาพบเจอกับสังคมต่างๆเนี่ย โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จับจ้องเฝ้ามองดูอ่ะ วันหนึ่งอ่ะสถานการณ์ต่างๆมันอาจจะเปิดเผยได้รับรู้กันทุกฝ่ายนะครับก็ขอให้ระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยนะว่าอย่าประมาทการใช้ชีวิตอ่ะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการแชร์เรื่องราวให้คนอื่นได้รับรู้นะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าคุณนะจะมีชีวิตส่วนตัวกันมากเกินไปอ่ะเป็นอิสระต่อกัน แต่ว่ามันก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรนะถ้าหากว่าคุณนะคอยเปิดเผยเรื่องราวให้รับรู้ในความเป็นไปของตัวกันและกันนะ มันก็จะทำให้มีความไว้เนื้อเชื่อใจในความรักกันได้ตรงจุดนี้นะครับ หรือถ้าหากว่าที่ผ่านมาคุณขาดตกบกพร่องในเรื่องนี้ไปอ่ะ เนี่ยก็ควรจะรู้เอาไว้นะว่าคู่ของคุณนะเขาก็อยากจะรู้เรื่องราวความเป็นไปของคุณด้วยอ่ะเขาอาจจะมีความคิดกังวลกับบางสิ่งบางอย่างอยู่อ่ะคุณก็แก้ไขกับตรงจุดนี้ให้ดีนะ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ อืมหน้าไพ่ความรักคนโสดสนิทเนี่ยดูมันก็มีแนวโน้มดีๆเข้ามาในความรู้สึกความรักนะ เนี่ยไพ่สามไม้เท้าอ่ะคุณอาจจะไปพบเจอกับผู้คนมากมายในชีวิตอ่ะแล้วมันก็นำพาความรักความรู้สึกดีๆให้พบเจอกับใครบางคนด้วยอ่ะ เนี่ยไพ่เด็กไม้เท้าคุณก็มีความคิดมุ่งหวังอยากจะเดินหน้าความรักกับเขา หรือบางทีอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะที่เข้ามาพบเจอกันแล้วก็อยากจะเดินหน้าสานสัมพันธ์กับคุณนะ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นไพ่สามดาวอ่ะเหมือนกับว่าไอ้ความรู้สึกตรงนี้มันอาจจะไม่สามารถเดินหน้าได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขกับมันได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีการต่อสู้แย่งชิงกันเป็นความรักที่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของคนสองคนนะ ก็มีผู้คนมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักครั้งนี้ เนี่ยเป็นความรักที่ต้องแย่งชิงกันสักนิดหนึ่งนะหรือแง่หนึ่งอ่ะอาจจะเป็นเรื่องสถานะบางอย่างที่คุณอ่ะต้องยึดมั่นในชีวิตอยู่อ่ะที่จะต้องเดินหน้าทำกับมันให้ดีก่อนยังไม่สามารถมองแล้วก็ให้ความใส่ใจกับเรื่องความรักในตอนนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยความรักที่เข้ามามันเลยดูขัดแย้งกับวิถีชีวิตของคุณไง ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้ก็บอกว่าตัวคุณน่ะก็มีสิ่งดีๆที่มันเหมาะสมคู่ควรกับตัวคุณอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นความรักก็เช่นกันนะครับมันก็มีความรักดีๆที่เหมาะสมกับคุณอยู่หากว่าตรงจุดเนี้ยมันยังไม่เหมาะสมยังมันยังไม่ใช่อ่ะมันก็เหมือนกับเบื้องบนเขาก็ขัดแยกความรักมาให้คุณแล้วอ่ะ หากจังหวะมันไม่ใช่มันยังไม่ดีอ่ะคุณก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องกระโจนเข้าหากับความรักในครั้งนี้นะครับ ปล่อยวางกับสิ่งต่างๆแล้วก็ใช้ชีวิตไปก่อนนะเมื่อเวลาที่เหมาะสมเข้ามาความรักดีๆที่เหมาะกับตัวคุณจริงๆอ่ะมันก็จะเข้ามาเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้างนะ หน้าไพ่ความรักคนที่มีคู่ครองเนี่ยใบแรกเป็นไพ่ The World นะ ดูแล้วคุณก็มีความสุขมั่นคงสมบูรณ์เป็นครอบครัวที่ดีกันอยู่นะครับเนี่ย เพียงแต่ว่าไพ่สี่ดาบตรงเนี้ยสถานการณ์อาจจะดูนิ่งๆราบเรียบกันไปทางความรักนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องภาระหน้าที่ที่ต้องเดินหน้าจัดการทำของตัวเองกันอยู่อ่ะ เนี่ยความรักมันก็เลยจะดูไม่หวานแหววสดชื่นสักเท่าไหร่ที่คุณต้องการนะ แต่ว่าไพ่ Empress เนี่ยมันก็ยังถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับว่าคุณยังสามารถเชื่อมั่นยึดมั่นในความรักครั้งนี้เอาไว้ได้อะ แม้มันจะดูนิ่งๆซบเซากันไปเนี่ย แต่คุณก็ยังคงมั่นใจในความรักที่มีกันอยู่ตรงนี้ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าพวกคุณยังคงยึดมั่นในความถูกต้องในหน้าตาทางสังคมต่างๆอ่ะ พวกคุณยังไม่ปล่อยปละละเลยปล่อยวางตรงจุดนี้กันไปนะ อืมทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมแล้วไพ่ใบนี้ก็มายิ่งย้ำเตือนตอกย้ำตรงจุดนี้นะครับว่าความรักที่ดีของคุณน่ะมันจะยังคงดำเนินไปบนความถูกต้องบนความน่าเชื่อถือที่ยึดมั่นกันตรงจุดนี้ได้อะ คุณยังคงสามารถไว้วางใจกับตัวคู่ของคุณกันได้อยู่ในช่วงเดือนนี้นะ อาจจะนิ่งๆกันไปอ่ะแต่ก็ขอให้สบายใจอ่ะว่าไม่มีใครไปทำอะไรที่ไม่ดีทางด้านความรักให้มันเกิดขึ้นมานะครับเนี่ย โอเคทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านสุขภาพกันบ้างนะครับ ด้านสุขภาพเนี่ยก็มาเด่นในเรื่องธุระหน้าที่การงานที่ค่อนข้างหนักมากเกินไปในชีวิตของคุณนะ เนี่ย Temperance อ่ะคุณก็มีอะไรที่ต้องยุ่งวุ่นวายจัดการทำกับชีวิตค่อนข้างเยอะแล้วก็ยุ่งมากเลยอ่ะแต่ก็ไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยก็ถือว่าการงานของคุณในเดือนนี้จะเป็นสิ่งที่หนักเหนื่อยกับชีวิตของคุณมากเหมือนกันนะครับเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณอ่ะมีความหลงลืมแล้วก็มีความเบลอๆในการตัดสินใจต่างๆด้วยอ่ะ อาจจะต้องระวังในเรื่องการพักผ่อนน้อยที่ทำให้เริ่มมีปัญหาในตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ไพ่ห้าดาบเนี่ยก็มีสัญญาณของอาการป่วยอ่อนๆแอดๆขึ้นมา ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณทำงานหนักมากเกินไปนั่นเองนะก็ขอให้ดูแลใส่ใจบริหารเวลาในการพักผ่อนเอาไว้ด้วยนะครับ balance ชีวิตให้มันดีอ่ะอย่าทำอะไรมันหนักหักโหมมากเกินไปนะครับ อืมก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีมังกรนะพบเจอสิ่งที่ดีสามารถเดินหน้าใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ